โอเคครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เป็นตัว Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ J Plus ไอ้พัดเปล่าวะเฮียเออ อีกแล้ว โอเคครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เป็นตัว Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus Z Edition นะครับ ปี สิบเก้า นะครับ คันนี้พิเศษไฮไลท์ไมล์น้อยมากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตรงห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับ อืม นี่ครับ คันนี้อันนี้เป็นรถปี สิบเก้า นะครับ เหมือนเดิมรถของเราที่รถบ้านพลอยขวัญทุกคันนะครับ เป็นรถสวยสภาพเกรด A เลยนะครับ เหมือนเดิมนี่ซีลยางนะครับ ยังจิกได้ลงหมดเลยนะครับ รอยอาร์ครอยอะไรสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ นี่ นี่ยังจิกลงอยู่นะครับ แล้วดูนี่ครับ อันนี้เลขเครื่องด้วยถังตรงนะครับนะฮะ ป้ายเลขเครื่องด้วยถังตรงตัวสติกเกอร์นะฮะ ดูคานเลยครับ คานสวยๆเลยนะครับ นี่ปั๊มแอโร่ เอ่อปั๊มแอโร่ยังอยู่เลยนะครับ <coughs> ตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่มีรอยคราบสนิมเลยนะครับ เดี๋ยวถัดมาครับ อันนี้ส่วนนวดไฟเนี่ยครับ อันนี้ด้านเนี่ยตัวจะเป็นตัว Z Edition จะมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ นี่ครับถัดออกมาตัวข้อไฟเลี้ยวอันนี้จะเป็นโครเมียมเลยนะครับ แล้วมีตัวไฟด้วย อยู่ตรงข้อไฟเลี้ยว มือจับนี่ครับ เป็นโครเมียม คันนี้นะครับมีล้อแต่งด้วยนะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ อย่างแรกนะครับ ตอนที่เข้ามาในรถเนี่ยจะเห็นความประทับใจประทับใจอย่างแรกก็คือว่าตัวไมล์ครับ ไมล์ของเขาเนี่ยคันนี้จะอยู่แค่ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบหก เองนะครับ อันนี้เป็นไมล์แท้จากโรงงานนะครับ อ่าฮะแล้วเข้ามาดูภายในนะครับ นี่ ด้านนี้จะไม่มีกระจกนะครับ แต่กระจกเนี่ยจะให้มาด้านข้างไม่มีไฟ อ่าฮะ ช่องเก็บสัมภาระก็เหมือนกันนะครับ นี่เปิดได้มีอยู่สองฝั่งนี่ แล้วก็มีช่องวางแก้ว อืม ในส่วนด้านล่างนะครับ ก็เหมือนเดิมก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับระบบไฟนะครับ ตัวนะครับ ตัว <coughs> รอยอาร์คอะไรเนี่ย ก็ยังครบนะครับ ทุกตำแหน่ง รูกลมคมกริบครับ สวยงาม นี่ แม่พับได้ด้วยนี่ นี่ครับ และนี้จะมีช่องไว้เก็บของพวกแม่แรงพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เก็บไว้ได้อยู่ท้ายรถ นี่นี่นี่อันนี้แม่แรงอะไรก็ยังครบอยู่นะครับ อุปกรณ์มากิ๊บกิ๊บเลยโอ้สภาพเหมือนใหม่เลยครับคันนี้ โอ้ย แล้วนี่ ที่เอาไว้แขวนพวกถุงน้ำหรือว่าว่าเวลาคุณลูกค้าเนี่ยไปตลาดมานะครับก็จะมีช่องแล้วมีช่องกระเป๋าจิงโจ้ด้วยนะครับ อันนี้ก็มีช่องวางแก้วน้ำ มาหนุ่มขึ้นไปนั่งให้ดู โหแต่พื้นที่หลังนี่เหลือเยอะมากเลยครับส่วนด้านบนเนี่ยก็เหลือประมาณสามนิ้วได้ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับแต่ด้านนี้เอาไม่มีมือจับมาดูที่เชสซีนะครับมาไล่ดูเชสซีกันนะครับเชสซีเนี่ยยังสวยอยู่เลยนะครับ ไม่มีรอยพ่นหรือคราบสนิมหรือว่าเออรอยปะผุอะไรนะครับ นี่ตัวแม็กอันนี้ก็ได้ไปสภาพนี้เลยนะครับแม็กเดิมๆนะครับ นะฮะ ผมชอบนะแม็กแบบเนี้ย ตัวยางเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพใหม่ร่องยังลึกอยู่เลยขนยางยังมีอยู่เลยนะครับเจ้าของเก่าเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับไฟก็จะเป็นไฟท้ายแบบธรรมดานะครับแต่คันนี้ไม่มีกล้องมองหลังนะครับ ถ้ามีผมว่าแหลมเลย รอยอาร์คยังอาร์คเดิมนะครับอันนี้ไม่เคยเลาะซ่อมมานะครับเดี๋ยวมายกด้านล่าง แล้วก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ ไม่มีรอยคราบสนิมใดๆ liner ยังสภาพใหม่เลยเพราะเจ้าของเดิมเนี่ยไม่ค่อยใช้ก็ ธรรมดาครับส่วนใหญ่รถสี่ประตูเนี่ยจะไม่ค่อยบรรทุกอะไรเท่าไหร่อะครับนี่อันนี้มีกันชนด้วย นะฮะก็ได้ไปในสภาพนี้เลยนะครับส่วนด้านนี้มาเรามาดูที่ฝาถังน้ำมันนะครับเติม บี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับอ่าไบโอดีเซลได้ด้วยนะครับ อันนี้เขามีระบุไว้ด้วย แล้วเราก็ <clears throat> มาดูตรงห้องเครื่องกันนะครับ อย่างที่หลายๆหลายๆคลิปที่ผมรีวิวเอาไว้อะครับ เเสียงเครื่องอันนี้ก็ยังเดินเรียบแล้วก็รอยคราบเยิ้มน้ำมันอะไรไม่มีนะครับ แล้วมาดูที่ก้านชักนะครับ เหมือนเดิมไม่มีไอกระชอนนะครับ พอเราเป็นรถคัดเกรดเกรด เอ คุณลูกค้าวางใจได้เลยนะครับและเรื่องไฟแนนซ์เราเก่งมากนะครับ สำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจต้องการรถไปใช้ในช่วงสงกรานต์นะครับผมแนะนำเลยนะครับเป็นรถคันนี้นะครับเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ J-Plus Z Edition นะครับปี สิบเก้า ไมล์น้อยมากราคาเราขายแค่เพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ และเกิดคุณลูกค้าเออถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube ของเรานะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับสวัสดีครับ